เออวันนี้สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เองเนี่ยผมก็รู้สึกว่า เหนื่อยๆไงไม่รู้ <laughs> อยากจะพักผ่อนนะครับผมเพราะว่ากราฟเองเนี่ยมันก็เป้าเดิมนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะอัปเดตเพียงแค่ไม่กี่ตัวที่ผมตามแล้วกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับผมก็มานั่งพูดคุยกันใน Discord แล้วก็ใน Twitter กันได้นะครับผมโอเคมาตัวแรกของเรานะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัว Bitcoin กันนั่นเองนะครับผมซึ่ง Bitcoin เนี่ยก็อย่างที่ผมคาดคะเนกันไว้นะครับผมคือเอากันตรงๆเลยเรายังอยู่ที่ แนวรับที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน อยู่นะครับผมเนี่ยยังไม่ไปไหนและยังไม่ได้ไปที่แห่งใดเลยนะผมแล้วก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ตัวมันเนี่ยจะฟื้นด้วยซ้ำไปนั่นเองนะผมก็มีแบบสวิงสวิงบ้างนะครับผมเล็กน้อยตามประสาของมันนะผมแต่หลักๆเลยของมันเนี่ยก็คือยังลงอยู่นะผมเนื่องจากว่าราคาพวก ดู histogram นะครับผมเนี่ย ระหว่างสีแดงกับสีเขียวนะครับผมสีแดงเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ เยอะกว่าสีเขียวอยู่นะครับผมเยอะอยู่นะเออก็เลยแบบนะ มันยังไม่ได้ไปไหนอะไรยังไงนะผมมีการเด้งขึ้นมาบ้างนะผมเพราะว่าอ่าเส้นพวก อี เอ็ม เอ อะไรพวกนี้มันดึงดูดกันขึ้นไปก่อนนะครับผมแล้วก็ ถีบลงมาใช่ไหมเออ แล้วทีนี้นะผม ถามว่า short ปิดได้ยังนะผมก็ บอกได้เลยว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าตามสัญญาณเนี่ยยังนะครับผมยังมันก็มีไหลๆกันบ้างแล้วก็เจ้าตัวพวกราคาเนี่ยก็ยังไหลอยู่นะครับผมก็ไหลตามเส้นนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกระทั่งมันจะชนเส้นประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นะครับผมซึ่ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย เนี่ยเราต้องดูอีกทีหนึ่งนะผมว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ตรงนี้นะผมมันจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับผมนี่นี่คือ condition ของเรานะครับผมว่าเราเนี่ยจะดูว่าหยุดอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะครับผมแล้วทางฝั่งของ ยู เอส ดี ที ดอท ดี นะครับผมก็ยังมีการชนข้างบนอยู่นั่นเองอ่ะเป็นการชนอ่าช่วงประมาณเกือบเกือบเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนี่ยช่วงนี้นะผมก็เป็นการที่ว่าถ้ามันชนแล้วทะลุผ่านนะผมมันเป็นแนวต้านสำคัญเลยนะครับผมถ้าเกิดว่ามันทะลุผ่านเนี่ยราคาของอ่าพวก Bitcoin พวก Altcoin อะไรพวกนี้มันจะร่วงต่อนั่นเองนะครับผมก็ดูกันตรงนี้ง่ายๆเลยนะใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยก็ดูทรงไปแล้วนะครับผมเหมือนจะว่าแนวต้านตรงนี้นะผมน่าจะอยู่อีกสักประมาณ สองสาม วันนะเนาะอืมไม่ไปไหนนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยโอกาสที่มันจะร่วงเนี่ยมันค่อนข้างที่สูงด้วยนะผม แมค ดี ก็จะเริ่มตัดลงแล้วนะครับผมแล้วก็มี อาร์ เอส ไอ เนี่ยตัดลงกันเรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยจะดูว่ามันจะทะลุขึ้นผ่านไปอีกหรือเปล่านะครับผมในจังหวะของเอ่อ overbuy นั่นเองนะครับผมโอเคเรามาดูทางฝั่งของ eth กันบ้างนะครับผม eth เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกเลยนะครับผมคือมันมาถึงตรงจุดที่เราจะต้องปิด short นะครับผมนี่ปิด short ไปแล้วนะผมใครปิด short ไว้แล้วนะก็โอเคนะผมก็เหลือแต่การเล่นสั้นนะผมตอนนี้มันจะมีการ sideway กันอยู่แบบกรอบแคบๆตรง บริเวณแถวๆนี้นะผมอ่ะถ้าสังเกตดูนะผมผมจะมีเส้นสีแดงอยู่นะผมนี่เส้นสีแดงอย่าเอาเป็นเส้นใหญ่ๆเลยละกันนะเส้นใหญ่ๆหนาๆเลยนะผมคือถ้าเกิดว่าเอางี้นะคือมันเหมือนจะเป็นแบบเส้นที่เขาเรียกว่าเส้นศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่มันเนี่ยจะต้อง ทะลุออกไปนะผมถ้ามันทะลุออกไปได้เนี่ยตรงนี้นะผมมันถือว่ากลับตัวเหมือนกันนะผมแต่ตอนเนี้ยถ้าคนเล่นสั้นเนี่ยเขาจะมองว่าชนตรงนี้ใช่ป่ะก็เริ่ม short ได้อะไรอย่างนี้นะผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาอยู่ข้างล่างตรงเนี้ยก็จะไม่เล่น short ก็จะรอสัญญาณต่อไปนั่นเองนะผมแต่ว่าดูทรงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับอ่าถ้าเกิดว่าลงแบบ impulse ใช่ไหม ถ้าหน้าตาตรงนี้นะผมลงแบบ impulse จริงนะผมสองอันนี้สามอันนี้น่าจะเป็นสี่อันนี้น่าจะเป็นขาห้าขาห้าจบตรงไหน ก็ไม่รู้นะครับผมอันนี้แล้วแต่เลยนะครับผมบ้างก็ว่าอยู่แถวนี้บ้างบ้างก็อยู่แถวนี้บ้างอะไรอย่างนี้นะผมแต่ก็ดูที่สัญญาณของเจ้าตัว Bitcoin ละกันนะครับผมเป็นหลักเลยนะครับผมประมาณนั้นสำหรับคนเล่นสั้นเนี่ยผมส่วนใหญ่เนี่ยผมจะมองที่ประมาณสิบห้านาทีถึงห้านาทีนะครับผมซึ่งห้านาทีเนี่ยผมก็เล่นแบบสวิงแบบเออพอมีการแบบมีแท่งยาวๆแบบนี้นะครับผมหรือไม่ก็มีสัญญาณแบบตัดลงมาเมื่อไหร่เนี่ยผมก็เริ่มที่จะ ดูว่าเออเนี่ย สัญญาณมันน่าเข้าหรือยังนะผมผมจะเล่นฝั่ง short อย่างเดียวเลยนะครับผมในช่วงนี้นะอืมเพราะว่า มันไม่เหนือกว่าตรงนี้นะครับผมนะประมาณนี้นั่นเองนะผมแต่ว่าวันนี้อาจจะแบบ ซึมๆมาบ้างนะผมซึมๆแบบเปิดได้ไม่กี่ไม้นะครับผมในวันนี้เนาะตัวต่อมานะผมที่ยังน่าจับตามองอยู่นะผมก็คือ Solana นั่นเองนะผมซึ่ง Solana เนี่ยเอาเป็นว่าตรงนี้ผมจิ้มไว้ที่สามสิบดอลยังไม่มาถึงนะครับผมคือโซนเนี้ยมันจะต้องมาถึงก่อนถ้ามาถึงแล้วเนี่ยเราก็สามารถรับได้หนึ่งไม้นะผมสำหรับ spot ใช่ไหมแต่สำหรับ future เนี่ยนะผมก็ลองลองดูพวก time frame สั้นๆดูนะผมแล้วก็เอา indicator มาดูกันนะก็จะบ่งบอกว่าเออช่วงนี้อ่า short ไปเรียบร้อยแล้วถูกป่ะพอ short ไปเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องมีการว่าเออ take โปรฟง profit กันบ้างนะผมเดี๋ยวมันเด้งคืนอะไรเงี้ยเออก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับผมเนี่ยมันดูท่าทางเนี่ยช่วงนี้มันก็คือการ sideway อยู่นะครับผมเนี่ย sideway ก็กินอิ่มๆหน่อยเนาะ <laughs> โอเคตัวต่อมาสุดท้ายเลยนะผมอันนี้ ผมแค่ตามเฉยๆนะก็คือกาล่านั่นเองนะผมซึ่งในวันนี้กาล่าเนี่ยก็ยังไหล ยาวอยู่เหมือนกันนะครับผมเนี่ยแต่ว่าโซนที่ผมเก็งๆไว้นะครับผมก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า เนี่ยมันยังมามาไม่ถึงและผมก็ไม่อยากจะให้มันถึงด้วยนะครับผมเนี่ยเอาเป็นว่าแค่เนี้ย แค่เนี้ยหยุดได้ไหมขอร้องล่ะคือแบบไม่ไหวแล้ว <laughs> คนนี้แบบเออไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับผมใครที่แบบโอ้ยเมื่อไหร่มึงจะหยุดวะอะไรเงี้ยเออตอนนี้มันควรจะหยุดได้ละถ้าเกิดว่ามันลงมา ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า เนี่ยอันเนี้ยเริ่มน่ากลัวแล้วนะผมสำหรับกาล่าเนี่ยครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนี่ยจะรับอยู่หรือเปล่านะครับผมในวันนี้เนาะเอาแถมให้อีกหนึ่งตัวแล้วกันนะผมคือ Tron Tron เนี่ยถ้าเราดู time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับผมว่าอ่ามันเกิด sideway มานานมากเลยนะผมแต่ว่าเป็นการ sideway up นะซึ่ง sideway up เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองว่าอ่าเส้นนี้นะครับผมเส้นนี้ มันเป็นเส้นสำคัญนะครับผมถ้าเกิดว่ามันหลุดเส้นตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะล่วงมาถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้าเจ็ด เนี่ยมีสูงมากเลยนะผมเนี่ยมันก็เริ่มที่จะมีมีให้เห็นบ้างแล้วนะผมคือมันอยู่ด้านบนใช่ป่ะแล้วมีการชนด้านบนเรียบร้อยใช่ป่ะในวันนี้อาจจะมีการทะลุลงมานะครับผมตรงนี้ก็ได้นะครับผมซึ่งพอทะลุตรงมาตรงนี้นะครับผมใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะมีการย้อนขึ้นมาแล้วก็ล่วงต่ออะไรอย่างนี้นะผมก็เป็นปกติของกราฟนั่นเองนะก็ระวังระวังไว้สำหรับทรอนนะครับผมโอเควันนี้ผมก็รู้สึกเอียนกราฟนะครับผมก็ขอพักผ่อนก่อนนะครับผมแล้วเอาจริงๆเนี่ยผมมีสกู๊ปพิเศษสำหรับในการที่เรียกว่าเอามาเป็นสาระด้วยนะผมเดี๋ยว ถ้าเกิดว่ารู้สึกแบบอยากทำขึ้นมานะผมเดี๋ยวผมจะทำขึ้นมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมช่วงนี้ผมเริ่มทำชุดเกี่ยวกับเรื่องของทฤษฎีการเทรดนะครับผมว่าทำยังไงถึงจะเทรดเป็นนะผมแต่ว่าไม่ได้ถึงกับประสบความสำเร็จแต่ว่าคุณจะระมัดระวังตัวได้สำหรับในการเทรดนั่นเองนะผมเอาว่ากันง่ายๆคือคุณเทรดแล้วคุณไม่เจ๊งเนี่ยผมจะทำเป็นในลักษณะของเทรดหนึ่งศูนย์หนึ่งกันนั่นเองนะผมกาวคริปโตเทรดหนึ่งศูนย์หนึ่งสำหรับ Membership นะครับผมนะโอเคก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากสนับสนุนผมนะผม Membership กาวคริปโต slash join ได้นะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผมขอบคุณครับ รักทุกคนครับจุ๊บ